PISA Gamification มาใช้ในห้องเรียน Play and Learn ด้วย Quizizz โดยนางสาวศิราณี ยิ้มเสงี่ยม ครูโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย ชัยภูมิ สร้างเกมโดยใช้แพลตฟอร์ม Quizizz โดยนำความฉลาดรู้โดเมนภาษาไทย มาสร้างเป็นเกมตอบคำถามเพื่อเข้าสู่เส้นชัย ใช้โหมดยอดฝีมือ เลือกธีมภูเขาไฟฟูจิ มาสร้างเป็นธีมในการแข่งขัน
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูมีเกมมาให้เล่นนะคะ PISA Gamification Play and Learn นะคะ โดยใช้โปรแกรม Quizizz นะคะนักเรียนเคยเล่นหรือเปล่าไหนใครเคยเล่นยกมือหน่อย
นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน โดยครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนตามแนวทาง PISA ซึ่งได้รับความสนใจ และกระตุ้นการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งข้อสอบมีความหลากหลาย มีทั้งแบบปรนัยและแบบตอบยาว พร้อมทั้งอธิบายคำตอบเพิ่มเติม ทำให้นักเรียนเข้าใจและเกิดการเรียนรู้ ครูสามารถดูคำตอบของนักเรียนและส่งผลการแข่งขันเป็นรายบุคคลได้ และสร้างแรงจูงใจด้วยการมอบรางวัลให้กับผู้ที่ทำคะแนนสูงสุด มีการสร้างโหมดมอบหมายงานทำให้นักเรียนเรียนรู้ได้ตลอดเวลา
เล่นเกมแล้วรู้สึกยังไงบ้างลูก
สนุกมากค่ะ มันมีด่านให้เล่นเยอะมากค่ะ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบค่ะ
เล่นเกมแล้วรู้สึกยังไงบ้างลูก
สนุกมาก พัฒนาความรู้ด้วยครับ